สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ต้อนัรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
บ Maya Entertain
Entertain วันนี้นะคะอยู่กับ Miss Grand
เออเลิศ
ได้ไหมได้ไหม
ได
อันนี้เป็น
้
PD ปะคะ
พี่ดี
PD หมอคุง
พี่ดีหมอคุงนะ
กับแจ็คกะลีนนะคะ วันนี้มาประจำการแม่จุ๊บละคะ
วันนี้มารับหน้าที่แทนแม่จุ๊บขมุบกรรมอีกหนึ่งวันคุณผู้ชมนะครับ กับหมอคุง mayahotnews
ค่ะ แต่คุณผู้ชมสังเกตไหมแม่จุ๊บเนี่ยแก53แล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วเพิ่งจะมีข่าวดีไป
ถูกต้อง
ทำไมแกแข็งแรงจังเลยอ่ะ
เพิ่งพระราชทานน้ำสังไปสดๆร้อนๆเลย
โอ้ยปังมากขออนุญาตเมาแล้วกันไหนๆแม่จุ๊บไม่อยู่สุขภาพแกดีนะ
ถูกต้องคุณผู้ชมนะครับสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับเราต้องดูแลใส่ใจเรื่องราวของสุขภาพให้ดีเลยยิ่งเฉพาะณปัจจุบันโรคเบาหวานโรคความดันเป็นโรคฮิตสำหรับคนไทยเลยนะครับ
ค่ะ น่ากลัวมาก
DB9 เขาจัดโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมเลยวันนี้นะครับตามโปรโมชั่นที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอใครไม่อยากเผชิญกับโรคพวกนี้ต้องรีบโทรสอบถาม
ใช่นะคะโทรมาได้เลยค่ะเบอร์ขึ้นหน้าจอด้านล่างแล้วนะคะ 026669456 นะคะสแกน QR Code หรือว่า add ไลน์มาสอบถามกันก่อนก็ได้ @mayalife นั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับ
เอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะจะพาไปดูดาราสาวชื่อฟิล์มรชานันท์โอ้หลายคนเอ๊ะฟิล์มรัฐภูมิหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะน้องฟิล์มรชานันท์นะคะเขาก็จะมาเปิดใจนะคะถึงบอกว่าเส้นทางในวงการบันเทิง
อ่า ครับ
คือน้องบอกเลยนะคะว่าปีนี้เนี่ยเตรียมเปิดเส้นทางนะคะแล้วก็รับงานแสดงเต็มตัวเลยล่ะค่ะซึ่งจริงๆแล้วตัวเธอเองก็เพิ่งเรียนจบด้วยเอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาเลยดีกว่าค่ะไปดูความสวยความปังความสามารถของน้องฟิล์มกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นปีที่ได้เริ่มทำงานแบบเต็มตัว เพราะว่าน้องฟิล์มเพิ่งเรียนจบ เมื่อปีที่แล้ว มันโล่งมากๆแบบ มาก ๆเลยจากเหมือนที่เราเคยแบก ทุกอย่างไว้บนอกอย่างเงี้ย พอเราเรียนจบปุ๊บเอาออกจะได้ทำสิ่งที่เราชอบจริง ๆ สักทีอย่างเงี้ยไม่รู้สิแต่พอน่าจะย้อนกลับไปประมาณ3-4 ปีที่แล้วอะค่ะ ได้มีโอกาสได้เวิร์กช็อปครั้งแรก ได้รู้จักการแสดงครั้งแรก แล้วก็ชอบเลยรักเลย เราชอบศาสตร์นี้มากๆแล้วแบบรู้สึกว่าอยากศึกษาเพิ่ม อยากพัฒนาตัวเองมากกว่านี้อะไรเงี้ยมันเหมือนเรารู้สึกว่าศาสตร์นี้ทำให้เราได้รู้จักตัวเองในมุมอื่นมากขึ้น ในมุมที่เราเฮ้ยเราไม่รู้เลยว่าเรามีมุมนี้ในตัวเองเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มชอบที่จะ เรียนรู้ชีวิตตัวละครอะไรเงี้ยค่ะในแต่ละเรื่องก็จะมีแบบตัวละครเยอะๆแตกต่างกันออกไปเราจะชอบวิเคราะห์ตัวละครว่าเขาเติบโตมายังไงเขาแบบเพราะอะไรเขาถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันสนุกกับการที่แบบเข้าใจคนอะไรเงี้ยให้เรื่องไหนเป็นที่สุดใช่ไหมคะมันที่สุดแต่ละเรื่องมันแบบต่างกันออกไปใช่ไม่เหมือนกันออกไป แต่ถ้าฟิล์มเล่นแล้วรู้สึกชอบมีสองเดือดที่รู้สึกอิน เพราะว่ามันเป็น character ที่แปลกใหม่ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากลองเล่นแบบนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราได้เล่นอะไรเงี้ยใช่รู้สึกว่าเราก็ไปสุดตัวเหมือนกัน เป็นเล่นเป็นลุงตะวันนะคะจะเล่นเป็น2 character ซึ่งตอนเด็กเนี่ยจะเป็นคนที่สดใสแล้วก็จะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มาพลิกบทบาทเขาแล้วก็เปลี่ยนไปเลยจากหน้ามือไปหลังมือฟิล์มรู้สึกว่าความ มันไม่ค่อยมีคำว่ายากสำหรับฟิล์มสักเท่าไหร่เพราะว่าฟิล์มจะมองว่ามันเป็นความท้าทายหมดเลยแบบเฮ้ยมาสิลองนี้อันนี้คือสิ่งใหม่มาสิมาเข้ามาฉันจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มองว่ามันยากเพราะว่าฟิล์มรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เรามองว่ามันยากอ่ะใจเรามันจะท้อแล้วมันจะถอย มันจะแบบมันจะไม่มีแรงฮึดสู้อย่างเงี้ยใช่แต่ถ้ามองว่ามันเป็นสิ่งใหม่แบบเฮ้ยลองดูดิไม่เสียหายอะไรนี่ลองไปก่อนทำไปก่อนอะไรก็ฝากผลงานด้วยนะคะ2เดือนเรื่องเดียวกันค่ะ on air นะคะทุกวัน จันทร์อังคารค่ะเวลา สองทุ่มครึ่ง ครับ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี Home School นะคะนักเรียนต้องขังค่ะ
ติดตามได้นะคะซีรีส์ของน้องฟิล์มสองเดือดเลือดเดียวกันค่ะโอ้โห
ถูกต้องเลยนะครับน้องโอมภวัตก็เล่นด้วยนะแล้วก็น้องเพิร์ธ
ใช่เรื่องนี้ปังมากจริงค่ะ
ใช่นะครับอ่ะอีกหนึ่งเรื่องราวความรักดีๆคุณผู้ชมนะครับสำหรับความรักของคู่นี้ดำเนินมาถึง9ปีด้วยกันนะครับสำหรับชินชินวุฒิแล้วก็ลิลลี่คุณผู้ชมนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็เพิ่ง
ค่ะ อืม
มีการซื้อบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ดูรายการ YouTube เข้าบ้านเขาใหญ่โตมากอืม
ถือว่าคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ความรักแบบว่ายาวนานมากๆคุณผู้ชมแต่ว่ารายละเอียดของข่าวจะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีที่9ครับเข้าปีที่9ใช่เข้าปีที่9ก็ดีครับดีดี มันอยู่ในช่วงที่ผมว่าตอนนี้เราสร้างด้วยกันครับสร้างรากฐานด้วยกันก็อย่างที่หลายๆคนเห็นก็คือเพิ่งซื้อบ้านไป แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะเอา interior เข้าไปดู จริงๆเข้าไปดูแล้วแหละก็เดี๋ยวจะเริ่มดีไซน์เริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะประมาณต้นปีหน้ามั้งครับสิ้นปีนี้ต้นปีหน้าที่แบบจะได้ย้ายเข้าไปอยู่จริงๆตื่นเต้นมากนะตื่นเต้นมากเพราะเป็นบ้านหลังที่2เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับบ้านหลังแรกเราก็ให้แม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับหลังนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างครอบครัวด้วยกันสร้างรากฐานด้วยกันเพื่ออนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับก็ happy นะ happy เลย happy เลยผมว่าต่างคนต่างได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วก็มีเป้าหมายด้วยกันมันก็ทำให้ทุกอย่างมัน happy อ่ะมันไม่มีอะไรต้องแบบมานั่งเครียดนั่งคิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมว่าทั้งสองคนก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ไว้ใจซึ่งกันและกันมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันเลยทำให้แล้วก็ไม่ได้ทำตัวอะไรให้มัน อย่างนั้นด้วยอ่ะมันก็เลยเหมือนเราก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับมันไม่ได้แบบมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า เป็นปัญหาอะไรปัญหามันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติครับ มาทำงานมานู่นนี่นั่นมันก็ปัญหามันเกิดขึ้นแต่มันอยู่ที่ว่าเราปรับแล้วเราไปต่อแล้วเราช่วยกันไปข้างหน้าไหมอะไรเงี้ยแล้วผมกับลี่จะคุยกันตลอดว่า ทะเลาะกันเพื่อไปต่อนะทะเลาะกันเพื่อปรับนะทะเลาะกันเพื่อแบบ เรามีเป้านี้ใช่ไหมเราไปด้วยกันนะอะไรเงี้ยครับมันเลยทำให้ทุกอย่างมันเบาลงหมดครับผมว่าคู่ผมกับลี่ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนึกออกไหมผมไปเป็นทหารด้วย อุบัติเหตุขาด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้เราเหมือนเชื่อมั่นในกันและกันว่า เฮ้ยถ้าเราล้มเขาจะเป็นคนพาเราขึ้น ถ้าเขาล้มเราจะพาเขาขึ้นผมว่าหลังจาก3ปีแรกอ่ะมันจะเห็นอะไรมากขึ้น แล้วเราก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วผมไปเป็นทหารด้วยอะไรด้วยมัน A lot of things happen นะแล้วมันก็ ช่วยกันผ่านมันมาทุกจุดได้มันก็รู้เลยว่าอนาคตถ้ามีปัญหาอะไรมันก็ช่วยกันผ่าน ใช่ครับใช่ครับมันก็ดีครับดีเลย plan ไว้หมด plan ครับ plan หมายถึงว่าเรื่อง plan ครับ plan เพราะว่าจะซื้อบ้านอ่ะจะเอา interior มาดูมันต้อง plan เรื่องพวกนี้นะ เพราะถ้าเกิดสมมุติแบบเราดูแล้วเราแบบไม่ได้คิดเรื่องเนี้ยแล้ววันหนึ่งมีอ่ะ แล้วกูจะเอาห้องไหนให้ลูกวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องคิดไว้หมดแล้วไงนึกออกไหมครับแล้วเราก็คิดไว้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่า1 ถึง 2คนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตามที่คุยกันแต่ว่าไม่ได้แบบ ต้องสองคนต้องหนึ่งคน whatever happens ก็ตามนั้นเรามองว่าชีวิตมันต้องเป็นอย่างนั้นแต่อยากมีจริงๆเราก็คือหลังจากบ้านเนี่ยแหละครับก็คือเราคุยกันเรื่องบ้านเสร็จปุ๊บอะไรก็อะไรที่มันจะเกิดขึ้นมันคือวันที่เราพร้อมและเราวันที่เรารู้สึกว่า โอเค เราว่าเรา ready ที่จะแบบ ให้เห็นแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆทุกวันนี้ก็เห็นแล้วแหละมันก็ไม่ได้แบบ มันก็ <laughs> มันก็ชัดเจนขนาดนี้อะนึกออกปะคือมันไม่ได้มีแบบเอ๊ะจะไหมจะแต่งไหมนะคู่นี้จะอยู่ด้วยกัน มันคือมันชัดเจนมากอยู่แล้วเขาก็ชัดเจนเราก็ชัดเจนมันภาพที่ออกไปทุกอย่างมันชัดเจนชัดเจนอ่ะแค่วันที่มันจะเกิดขึ้นแค่นั้นเองครับเซอร์ไพรส์อยู่แล้วผมคิดไว้แล้วด้วย คิดไว้แล้วว่ายังไง คิดไว้แล้วว่าจะขอยังไง รอดู
แต่งแน่นอนเลยเนาะ
อ่ะตอนนี้ก็มีแต่งแน่นอนเพราะว่าเขาทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่ที่ชัดเจนมากๆ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มี
ใช่อืม
plan ให้ interior มาดูเรื่องราวของการตกแต่งภายใน
อืม
ก็มี plan ไว้ด้วยนะ จะมีลูก1-2คนนะ
ทำห้องไว้แล้ว
ห้องทำห้องไว้เรียบร้อย
มีห้องให้ทุกคนยกเว้นห้องตัวเอง
ถูกต้อง
ฉันดูใน YouTube อยู่เห็นน้องนนท์เห็นน้องนนท์เพื่อนเขาอะนนท์อินทนนท์อะเขาเมาอยู่นะคะ
<laughs> เออ เออ